สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็มีแนวทางชนเด่นล่าง สี่สูตรมาฝากนะครับ ก็ก่อนที่ไปดูตัวเลขและวิธีการคำนวณก็มาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการทำผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ด้วยความปรารถนาดีจากช่องเลขเด็ดนักคำนวณนะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับทั้งสองสูตรนี้ สูตรที่หนึ่งเดินมาแล้วสิบ สิบสามงวดสูตรที่สองเดินมาแล้วสิบงวดนะครับ สองสูตรนี้เดินดีนะครับสามตัวมาหนึ่งตัว เป็นสูตรใหม่นะครับ จะเดินต่อไปหรือไม่ก็ต้องมาลุ้นในงวดวันที่สิบหกที่จะถึงนี้นะครับ ย้อนไปดูงวด ที่จับชนทั้งสองสูตรนะครับ งวดที่ออก สี่หก ทั้งสองสูตรไปชนกันที่สี่หกแปดมันออกสี่หกนะครับ งวดต่อมาก็ชนสามตัวเลยนะครับ ศูนย์หกแปดออกหกหก งวดต่อมาทั้งสองสูตรชนกันที่เลขสี่ออกสี่สี่นะครับ งวด ต่อมาชนเลขหกตัวเดียวออกหกสามนะครับ งวดต่อมาชนหนึ่งสามห้าออกหนึ่งสี่ งวดต่อมาก็ชนสามตัวหนึ่งสามเก้าออกเก้าหนึ่งนะครับ งวดต่อมาชนสี่หกแปดนะครับชนทั้งสามตัวออกแปดห้า งวดที่ออกแปดเก้า ทั้งสองสูตรไม่ชนกันนะครับจับคู่กันก็ออกแปดเก้า งวดต่อมาชนหกกับแปด ชนสองตัวเลขที่ออกหกหนึ่งนะครับ งวดที่ผ่านมาไม่ชนกันนะครับสูตรที่หนึ่งได้เก้าห้าเจ็ดสูตรที่สองได้หกแปดศูนย์ มาฝั่งละตัวออกศูนย์เก้านะครับ งวดนี้ มาดูนะครับวิธีการคำนวณไม่เหมือนกันแต่ตัวเลข มันชนกัน นะครับงวดนี้มาดู นี่คือสูตรการคำนวณนะครับ แอดทำไว้เรียบร้อยนะครับ สูตรที่หนึ่ง หน่วยบนบวก หน่วยสามตัวครั้งที่หนึ่ง บวกหน่วยสามตัวครั้งที่สามสองครั้งบวก หน่วยสามตัวครั้งที่สี่หนึ่งครั้งบวกสี่คงที่นะครับ ได้หกสองสี่นะครับแอดทำไว้เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเช็คดูอีกรอบนะครับสามบวกสามเป็นหก หก บวกสองเป็นแปดแปดบวก สี่เป็นสิบสอง สองบวกสี่เป็นหก ได้หก นับบวกไปอีกหกแต้มก็ได้สิบสองได้สองนะครับบวกไปอีกสองแต้มก็เป็นสี่ หกสองสี่ถูกต้องนะครับ มาดูสูตรที่สองนะครับสูตรที่สองได้สองสี่หก ขอเช็คตัวเลขนิดนึงนะครับ แคปสูตรไว้ได้เลยนะครับ หลักแสนบวก หลักพันบวกสิบบน บวกร้อยครั้งที่สองบวกสิบครั้งที่สองบวกร้อยครั้งที่สามสองครั้งบวกหน่วยครั้งที่สาม บวกร้อยครั้งที่สี่บวก สิบครั้งที่สี่บวกสี่คงที่นะครับ หกบวกเจ็ดได้สาม สามบวกหกได้เก้า เก้าบวกสี่ได้สาม สามบวกห้าได้แปด แปดบวกศูนย์ได้แปด บวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกห้าได้สี่ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกสี่เป็นสิบสองได้สอง นับไปอีกสองแต้มนะครับสองบวกสองก็เป็นสี่ นับไปอีกสองก็สี่บวกสองเป็นหก สองสี่หกถูกต้องนะครับ งวดที่จะถึงนี้ได้ ทั้งสองสูตร ชนกันที่สองสี่หกนะครับ เมื่อสูตรชนกันแอดก็เลย จับ อีกสองสูตรมาเพิ่มนะครับ หรือบางทีอาจจะจับคู่กันมาก็ได้นะครับ สองสี่หก ดังมากก็คือเลขหกนะครับ เพราะว่ามีสูตรที่ได้ตัวเดียวเป็นเลขหก มาดูอีกหนึ่งคู่นะครับ ที่แอดจับชนเอาไว้ให้ เพื่อที่จะได้เอามาประกบคู่กันกับสองสูตรที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ สูตรนี้ย้อนไป เป็นสูตร เป็นสูตรใหม่นะครับ สูตรที่หนึ่งเดินมาแล้ว สิบสามงวด สิบสามงวดนะครับ สูตรที่สองเดินมาแล้วแปดงวด ทั้งสองสูตรนี้ มันปกติแล้วจะไม่ค่อยชนกันนะครับ จะมีชนกัน ที่จับคู่กันงวดแรกนะครับชนกัน สอง สี่ หกทั้งสองสูตรชนที่สอง สี่ หกออกสี่ สี่นะครับ งวดต่อมาไม่ชนกันก็มาฝั่งละตัว หก สามฝั่งละตัวนะครับงวดต่อมาก็หนึ่ง สี่ก็มาฝั่งละตัว งวดต่อมาชนเลขสามแต่ตัวชนไม่มานะครับมีงวดนี้ที่ตัวชนไม่มา มาฝั่งละตัวออกเก้าหนึ่งนะครับ งวดต่อมาก็มาฝั่งละตัวนะครับออกแปดห้า งวดต่อมาก็ไม่ชนก็มาฝั่งละตัวออกแปดเก้านะครับ งวดต่อมา ไม่ชนก็มาฝั่งละตัวออกหกหนึ่งนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับที่ออกศูนย์เก้าก็มาฝั่งละตัว ไม่ชนกันนะครับมาฝั่งละตัวออกศูนย์เก้า งวดนี้ ตัวเลขแอดทำเรียบร้อยแล้วนะครับสูตรที่หนึ่งได้หนึ่งสามห้าสูตรที่สอง <coughs> ก็ได้หนึ่งสามห้านะครับ ชนกันที่หนึ่งสามห้า สำหรับสูตรนะครับ ตามนี้นะครับแอดทำไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อไม่เสียเวลานะครับ ตามนี้เลยนะครับ สูตรที่หนึ่ง ได้หนึ่งสามห้าสูตรที่สองก็ได้หนึ่งสามห้านะครับ ถ้าสองสูตรนี้ยังเดินต่อมันก็จะต้องมาหนึ่งตัวแน่นอนนะครับ มาหนึ่งตัวแน่นอนหรือจะจับคู่กันในนี้ก็ได้นะครับ ถ้าใครชอบเลขหกก็หกหนึ่ง หกสาม หกห้านะครับเดี๋ยวแอดจะจับคู่กันไว้เพราะว่า สี่สูตรนี้ ชนสองสูตรได้ตัวเดียวกันชนสองสูตรก็ได้ตัวเดียวกัน มีสอง สี่ หกกับหนึ่ง สาม ห้านะครับ จะเขียนไว้ด้านหลังนี้นะครับจับคู่กันเลย สองสูตรแรก ชนที่สอง สี่ หกนะครับ สองสูตร อีกสองสูตรชนที่หนึ่ง สาม ห้านะครับ จับคู่กันได้ ถ้าทั้งสูตรทั้งสี่สูตรนี้เดินต่อก็จะจับคู่กันได้ประมาณนี้นะครับ สอง หนึ่ง สอง สาม สอง ห้า สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง หก สาม หก ห้า นะครับ ชอบตัวไหน ก็ เลือกนำไป ใช้ได้เลยนะครับสำหรับท่านที่ ไม่ชอบก็มองผ่านไปนะครับ สำหรับชุดนี้นะครับแอดเล็งไว้ที่ หลักหน่วย แอดเล็งไว้ที่เลขหนึ่งกับเลขห้านะครับ มั่นใจที่เลขหนึ่งกับเลขห้าอยู่ที่หลักหน่วยนะครับงวดนี้ ถ้าตามสูตร สิบหน่วยล่าง คู่คี่งวดนี้มันได้ หลักสิบเป็นเลขคู่หลักหน่วยเป็นเลขคี่พอดีเลยนะครับ ถ้าสูตร ไม่หลุดซ้ำ แต้มรวมล่าง ก็จะเป็นเลขคี่เช่นกันนะครับแอดก็จะเล็งไว้ที่ หลักหน่วยล่างเป็นเลข หนึ่ง กับเลขห้านะครับ เพื่อให้ตัวเลข มันลดลงนะครับ แอดจะ เสริมทับไปด้วยสูตรนี้นะครับ สองตัวมาหนึ่งตัว สำหรับ สองสูตรนี้ ชนกันหนึ่งกับเจ็ดนะครับ เมื่อเอาถ้าสูตรนี้ยังทั้งสองสูตรนี้ยังเดินต่อนะครับเอามาจัดชุดเลือกกับสูตรที่จับคู่กันไว้ มันก็จะชนกันที่เลขหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น เน้นไปที่เลขหนึ่งนะครับ แอดชอบที่สุดงวดนี้นะครับ อาจจะไม่เหมือนใครนะครับสองหนึ่งครับเน้นๆเลย แอดชอบสองหนึ่งครับ ตัวอื่นก็เป็นตัวรองนะครับสี่หนึ่งหกหนึ่ง ตัวนี้ โอ้แอดลืมให้ดูสูตรนะครับขออภัย นี้นะครับสูตร สองสูตรชนกันที่หนึ่งกับเจ็ดนะครับ แคปสูตรไปได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เล็งไปที่สองหนึ่ง สี่หนึ่ง หกหนึ่ง หรือจะมาสิบสี่กุมภาก็ไม่ทราบได้นะครับ เลขสวยไปชนกับชุด ชุดก่อนหน้านี้ที่แอดลงไว้ให้นะครับนี่อ๋อชุดอีกแถมอีก สองสูตรนะครับ อ๋อเป็นสูตรเดียวกันกับตัวนี้นะครับ หนึ่งเจ็ด ตัวนี้มาจับคู่กับเด่นล่าง ตัวเดียวครับที่ได้สอง แอดยังไม่ได้ลงให้ งวดที่ผ่านมาได้เก้างวดนี้ได้สองตัวนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ แอดก็เลยเน้นไปที่สองหนึ่ง แต่สูตรนี้ก็จะมีแถมสองเจ็ดไปด้วยนะครับ แต่เลขเจ็ดกับเลขเก้าเหมือนจะติดดับนะครับแต่ใครที่ชอบ เลขดับ ก็จะอาจจะตัดทิ้งไปแต่แอดว่า เน้นไปที่เลขสองหนึ่งนี่แหละครับ โดนล็อก สงกรานต์ยี่สิบเอ็ดวัน มาแน่นอนครับงวดนี้ ก็ฝากไว้พิจารณาอีกหนึ่งแนวทางนะครับ ท่านที่ชื่นชอบก็นำไปใช้ท่านที่ขัดใจก็มองผ่านไปนะครับ เชื่อว่า หวยใกล้จะออกแล้วทุกคนต้องมีเลขในใจแน่นอนนะครับ ก็ ขอให้ทุกท่านโชคดี ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการคำนวณด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอให้มันหมานกันทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ เน้นย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางนะครับ อาจจะไม่โดนใจ แต่บางทีก็อาจจะไปตรงใจกับกองสลากนะครับ ชุดนี้ มีเลข สี่หนึ่ง ที่ชนกับ สูตรเดิมที่มันเข้า <coughs> เออขอไปนะครับ ที่มันเข้าในงวดที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวแอดหาก่อน สักครู่นะครับ นี่ครับ งวดก่อนที่มันเข้า ศูนย์เก้านะครับ งวดนี้ มีสี่ศูนย์สี่แปด ที่มันชนนะครับ แต่ถ้าจับชนกับสูตรนี้มันจะมีสี่หนึ่งด้วยนะครับ ถ้าใครชอบเลขหนึ่งก็หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งแปด หนึ่งหกแถมไปใครที่ชอบหนึ่งนะครับ แต่ แอดชอบที่สุดคือหลักหน่วยเป็นเลขหนึ่งนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ขอบคุณครับ